ค่ะเอาบรรยากาศที่ วัดสุปัตนะคะ มาฝากพี่ๆน้องๆทุกๆคนเนาะ <laughs> พอดีไปส่งน้องนะ ที่ แถวหน้าเรืองรองนะคะก็เลยแวะค่ะ แวะเอาอาหารเนาะอาหารมาให้นกค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะก็จะมีครอบครัวค่ะ ตอนนี้แดดกล้าเลยเนาะร้อนนะร้อนหน่อยนะคะแต่ว่านกก็ไม่ยั่นนะไม่กลัวบินกันใหญ่เลยนะ ก็เอาบรรยากาศนะธรรมชาตินะสดใสมากเลยนะคะวันนี้นะแต่ก็หลายคนก็จะบอกว่าร้อนหน่อยเนาะ อาจจะร้อนหน่อยนะ แต่ว่าก็ดูสดใสไม่เบานะคะตอนนี้ ตรงท่าน้ำเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเดินลงจากวัดก็ <laughs> เห็นไหมคะดูนะน่ารักมากนะนี่ขนาดคนไม่เยอะนะ เห็นไหมคะ มานิดนึงก็จะบินกรูใส่พวกเราเลยนะคะบินเลย มีเล็กมีน้อยเขาก็จะเกาะตามตรงนู้นตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะบินไปตรงไหนที่มีอาหารเขาก็จะรุมนะคะรุม จิกกินจนหมดเลยนะคะ เราก็สามารถเอาขนมปังนะคะหรืออาหารนะคะ ที่เหมาะกับพวกเขานะเอามาให้เขานะคะเห็นไหม อาหารในตู้เย็นน่ะนะของเรานะคะที่มันเหลืออยู่นะคะที่มันมีเยอะแยะนะเก็บเอาไว้ก็เสียนะคะ เอามาเนี่ยทำประโยชน์นะคะให้กับนกให้กับปลาให้กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ มีคุณค่านะคะ ก็ดีใจเนาะวันนี้ได้เอาภาพน่ารักน่ารักนะคะ ของ นกนะเอามาฝากนะ ด้วยความยินดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะนู่นข้างบนเห็นไหมทางขึ้นบันไดนะ ข้างหน้านู้นจะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งละตอนนี้บันไดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่างๆก็เชิญชวนกันมาเที่ยวเนาะยังเหมือนเดิมนะแต่ก็เดินสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ โอเค ขอบพระคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า